สูตรนี้นะคะยายปังก็จะใช้รด 3-4 วันครั้งนะคะ ใช้รดได้เลยค่ะใบเขียวงามมากนี่เห็นไหม ยายปังก็จะใช้รดของยายปานหมุนเวียนไปแบบนี้นะคะ สวัสดีค่ะวันนี้ยายปานก็จะพามาดูพืชผักสวนครัวที่ยายปานปลูกเอาไว้นะคะไม่ว่าจะเป็นใบกุ้ยช่ายนะคะหรือต้นพริกค่ะใบเขาจะใหญ่เขียวงามมากเลยนะคะ แตกยอดเร็ว ไม่ว่าจะเป็นผักชีนะคะเป็นผักชีลาวยายปางก็ บำรุงใส่ปุ๋ยเอาไว้นะคะ มาดูปุ๋ยที่ยายปานทำเอาไว้นะคะนี่คือฮอร์โมนนมสดค่ะทำง่ายมากแล้วก็อุปกรณ์หาได้ง่ายๆสำหรับคนที่ปลูกพืชอยู่ในกระถางมีพืชผักสวนครัวเล็กๆน้อยๆนะคะหน้าบ้านหลังบ้านเนี่ยค่ะเราทำเอาไว้ใช้เอง เป็นไม้ดอกไม้ผลหรือไม้ประดับของเราเนี่ยค่ะที่เราปลูกเอาไว้ในสวน ในบ้านของเรานะคะใช้สูตรนี้ง่ายมากเลยวันนี้ยายปังก็จะพาไปทำเลยค่ะ วันนี้นะคะยายปังก็จะพามาทำฮอร์โมนนมสด เอาไว้ใช้เองนะคะในสวนของเราค่ะทำง่ายๆแล้วก็ไม่ยุ่งยากด้วยนะคะอุปกรณ์ก็หาได้ง่ายๆค่ะก็จะมีนมรสจืดนะคะ1กล่องแล้วก็มีผงชูรส มีเครื่องดื่มชูกำลังนะคะแล้วก็จะมีขวดเปล่าแล้วก็มีกล้วย ยายปังก็เตรียมขวดก่อนค่ะ ปังก็จะใช้ผงชูรสใส่ก่อนนะคะ ยายปานจะใช้1ช้อนชา เอาที่รัดออกก่อน ในผงชูรสเขาจะมีกรดอะมิโนทำให้พืชผักของเราแข็งแรง ติดดอกออกผลได้ดี ต่อมายายปังก็จะใช้เครื่องดื่มชูกำลังจะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะ จะมีวิตามิน B3 B5 B6 และ B12 เร่งการเจริญเติบโตให้กับพืชผักของเราได้อย่างดีเลยค่ะ เราจะเอาใส่1ฝา นะคะ ต่อมายายปังก็จะใช้นมรสจืดนะคะเทลงไปเลย1กล่อง ส่วนนมรสจืดของเรานะคะทำให้พืชผักของเราแข็งแรงมีรสชาติดีนะคะกรอบอร่อย ส่วนนมที่เรากินเข้าไปเนี่ยค่ะไม่ว่าเด็กไม่ว่าผู้ใหญ่ทำให้ร่างกายของเราเนี่ยเจริญเติบโตเร็วและก็แข็งแรงเหมือนกันค่ะ ปิดฝานะคะเขย่า ให้ผงชูรสนะคะละลายให้ดีเลยค่ะ สูตรนี้ไม่ต้องหมักค่ะใช้ได้ทันทีเลย นี่ละลายดีแล้วเดี๋ยวยายปานจะพาไปใช้เลย ส่วนน้ำที่ยายปานเตรียมไว้ประมาณ15ลิตรนะคะยายปานก็จะเอาฮอร์โมนนมสดของเราเนี่ยค่ะใส่ลงไป2ช้อนโต๊ะ สูตรนี้ยายปานไม่ได้หมักนะคะเพราะว่าใช้ได้ทันทีเลยเราจะเอาใส่ไป2ช้อนโต๊ะหรือ3ช้อนโต๊ะก็ได้เหมือนกันนะคะ ถ้าเกิดเราใช้รสบ่อยๆก็ได้นะคะแต่เราก็จะผสมให้เจือจางกว่านี้ก็ได้ค่ะใส่1ช้อนหรือ2ช้อนก็ได้นะน้ำ15ลิตรหรือ20ลิตรอย่างเงี้ยค่ะ นี่นะคะยายปังก็จะเอาไปรดกับพืชผักของเราได้เลย นี่ค่ะใช้รดกับ ต้นกล้าอ่อนๆแบบนี้ก็ใช้รดได้เลยนะคะสูตรนี้ นี่จะเป็นแตงกวานะคะที่ยายปานปลูกเอาไว้นะคะ กำลังงอกขึ้นยายปานปลูกใส่กระถางเอาไว้ มะเขือเทศค่ะใช้รดได้เลย นี่นะคะเป็นผักบุ้งที่ยายปานตัดต้นเขาไปกินนะคะแล้วยายปานให้เขาแตกยอดใหม่นะคะเราตัดต้นตอเขาเลย นี่ค่ะตัด ถึงโคนเลยค่ะแต่เขากำลังแตกยอดใหม่ ใช้รดได้เลยค่ะ พืชผักของเรานะคะจะได้แตกยอดเขียวงาม ไม่ว่าจะเป็นถางนี้นะคะยายปางก็ ตัดเอาไว้เหมือนกัน สูตรนี้นะคะยายปางก็จะใช้รด 3-4 วันครั้งนะคะ ใช้รดได้เลยค่ะใบเขียวงามมากนี่เห็นไหม ยายปางก็จะใช้ค่ะยายปางก็จะใช้รดหมุนเวียนไปเรื่อยๆแบบนี้ พริกนะคะใช้รดได้เลย ทำให้เขาแตกยอดเร็วใบใหญ่ใบเขียวนะคะนี่จะเป็นใบ กะเพราค่ะ ใช้รดได้เลย กุหลาบนะคะกำลังแตกยอดเลย ใช้รดได้เลยค่ะใช้รดกับพืชผักทุกชนิดนะคะผักชีลาวนะคะ อันนี้เป็นผักชีลาวค่ะยายปางก็ เสียบยอดเอาไว้เจริญเติบโตเร็วมาก นี่ค่ะใช้รดได้เลย พริกนะคะปลูกไว้เนี่ยค่ะทำให้เขาแตกยอดเร็ว ติดดอกติดลูกด้วยนะคะ ฮอร์โมนนมสดนะคะ ใช้รดบ่อยๆเลยทำให้ดินเนี่ยซุยด้วยนะคะใช้รดบ่อยๆเลย 3-4 วันรดครั้งนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมะนาวค่ะใช้รดได้เลย ใบจะเขียวงามมากยายปานก็จะใช้รดของยายปานแบบนี้นะคะ ใบเตยค่ะ ปลูกกล้วยไม้เอาไว้นะคะรดได้ไหมคะรดได้ค่ะนี่ค่ะกล้วยไม้ของยายปาน พืชผักนะคะที่ยายปานเพาะต้นกล้าอ่อนๆไว้นะคะรดได้เลย ทำให้เร่งการเจริญเติบโตให้กับต้นกล้าของเราด้วยนะคะ ต้นกล้าอ่อนๆอย่างเงี้ย นี่ค่ะยายปานเพาะเมล็ดผักชีเอาไว้กำลังงอกเลย งอก3 วันแค่นั้นแหละค่ะ งอกแล้ว ส่วนเราใช้ไม่หมดนะคะส่วนที่เหลือเนี่ยค่ะเราเก็บใส่ตู้เย็นเอาไว้นะคะเวลาเราต้องการใช้เราก็เอามาใช้ได้เลยค่ะเราทำเอาไว้ใช้ในสวนของเรานะคะสำหรับพืชที่ปลูกอยู่ในกระถางเนี่ยค่ะเหมาะมากเลยก็ลองไปทำใช้ดูนะคะสูตรง่ายๆ แล้วก็หาได้ง่ายๆด้วยค่ะ นมสดนะคะเครื่องดื่มชูกำลังผงชูรสแค่นั้นเองนะคะ ก็ลองไปทำใช้ดูนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทองปานปลูกผักขอขอบคุณสวัสดีค่ะ